สวัสดีครับสมองไม่หยุดโต คุณเคยได้ยินวลีนี้ไหมครับ คุณคือค่าเฉลี่ยของห้าคนที่ใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด หมายถึง บุคคลมักจะได้รับอิทธิพลจากคนใกล้ชิด และคนที่มีปฏิสัมพันธ์ด้วยบ่อยๆ ทำให้มีลักษณะนิสัย และพฤติกรรมที่คล้ายคลึงกับคนเหล่านั้น ทฤษฎีนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญ ของการเลือกคบคน ที่สามารถส่งผลดีต่อชีวิต และพัฒนาตนเองได้ คุณกำลังพยายามเต็มที่ แต่ทำไมชีวิตยังไม่ไปไหน เพราะมีห้าประเภทคน ที่กำลังขโมยอนาคตของคุณอยู่เงียบๆ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เขาจะดึงคุณลง ทุกครั้งที่คุณพยายามปีนขึ้น ถ้าคุณรู้ทัน คุณจะเลือกได้ว่าควรอยู่ต่อ หรือเดินออกมา เพราะแค่ตัดบางคนออกไป ชีวิตคุณอาจพุ่งไกลกว่าที่คิด ดูคลิปนี้ให้จบ แล้วคุณจะรู้ว่าใครที่ควรอยู่ และใครที่ต้องตัดทิ้งเดี๋ยวนี้ หนึ่ง คนมองโลกแง่ร้ายตลอดเวลา คนมองโลกแง่ร้ายตลอดเวลา ไม่ได้แค่ทำลายบรรยากาศรอบตัว แต่เขากำลังเป็นพิษต่อทุกความสัมพันธ์ และทุกความฝันที่อยู่ใกล้เขา พวกเขาเป็นเหมือนเมฆฝน ที่ลอยตามคุณไปทุกที่ ต่อให้คุณพยายามสร้างแสงสว่างหรือความหวังแค่ไหน เขาก็จะหาทางปิดมันด้วยคำพูดหรือความคิดที่มืดมนเสมอ คนมองโลกแง่ร้ายจะมองทุกโอกาสเป็นกับดัก มองทุกปัญหาเป็นจุดจบ และมองทุกความพยายามของคุณว่าไร้ประโยชน์ ลองนึกถึงเพื่อนที่เวลาคุณบอกว่าคุณอยากเริ่มทำธุรกิจ เขากลับตอบว่าเศรษฐกิจแย่ ไม่มีใครทำแล้วรอด หรือถ้าคุณบอกว่าคุณอยากไปสมัครงานใหม่ เขาจะบอกว่ามีคนเก่งกว่าเป็นพัน ไม่มีทางได้อยู่แล้ว คนแบบนี้ไม่ได้ช่วยคุณประเมินความเสี่ยง แต่กำลังป้อนยาพิษให้ความมั่นใจของคุณทีละน้อย การคบคนมองโลกแง่ร้ายตลอดเวลา ทำให้คุณเริ่มซึมซับความคิดนั้นโดยไม่รู้ตัว เหมือนคุณอยู่ใกล้คนสูบบุหรี่ทุกวัน ถึงคุณจะไม่ได้สูบเอง คุณก็สูดเอาควันและสารพิษเข้าไปอยู่ดี พอเวลาผ่านไป คุณจะเริ่มระแวงเหมือนเขา เริ่มคิดว่าทุกอย่างจะพัง เริ่มไม่กล้าลอง เริ่มเชื่อว่าชีวิตไม่มีทางดีขึ้น และนั่นคือตอนที่คุณกลายเป็นอีกคนที่มองโลกแง่ร้ายโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่น่ากลัวคือความคิดแบบนี้ไม่หยุดแค่ตัวคุณ แต่มันแพร่ต่อไปยังคนรอบข้างของคุณด้วย การสังเกตคนมองโลกแง่ร้ายทำได้ไม่ยาก คนแบบนี้จะไม่ค่อยตื่นเต้นกับข่าวดีของใคร มักหาข้อเสียในทุกเรื่องแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย เขามักพูดว่าเป็นไปไม่ได้มากกว่าเป็นไปได้ และเวลามีใครเริ่มต้นอะไรใหม่ เขาจะพูดถึงความเสี่ยงมากกว่าความเป็นไปได้ คนแบบนี้จะดึงพลังของคุณลง ทุกครั้งที่คุณพยายามขยับขึ้น การมองโลกในแง่ดีไม่ได้หมายความว่าต้องมองทุกอย่างสวยหรู หรือปฏิเสธความจริง แต่มันคือการเลือกมองหาความเป็นไปได้ แม้จะอยู่ท่ามกลางปัญหา เพราะความคิดบวกคือเชื้อเพลิง ที่ทำให้คุณเดินต่อได้ในวันที่ทุกอย่างพัง คนสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยเจออุปสรรค แต่พวกเขาเลือกคบคนที่มองเห็นทางออกมากกว่าทางตัน และเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อม ที่ทำให้พลังใจพุ่งขึ้นแทนที่จะถูกดึงลง ลองนึกถึงเพื่อนอีกแบบ เวลาคุณบอกว่าอยากเริ่มทำอะไร เขาอาจเตือนให้คุณระวัง แต่หลังจากนั้นเขาจะช่วยคิดทางแก้ จะเสนอวิธีทำให้ความเสี่ยงน้อยลง เขาไม่ปฏิเสธความจริง แต่เขาไม่ให้ความกลัวปิดทางเดินของคุณ คนแบบนี้คือคนที่คนสำเร็จเลือกคบ เพราะพวกเขาไม่ใช่แค่เพื่อนที่อยู่ข้างๆ แต่เป็นคนที่ช่วยผลักคุณไปข้างหน้า แม้ในวันที่คุณไม่มั่นใจในตัวเอง คนที่มองโลกในแง่ดีจนสำเร็จ มักมีวิธีคิดว่า ทุกปัญหามีทางแก้ และทุกล้มเหลวคือโอกาสเรียนรู้ พวกเขาไม่ได้หลอกตัวเองว่าทุกอย่างง่าย แต่พวกเขาเชื่อว่าทุกอย่างทำได้ ถ้าลงมือและไม่หยุด นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนสำเร็จ มักถูกล้อมรอบด้วยคนที่มีพลังบวก เพราะความสำเร็จต้องใช้ทั้งความพยายาม และความเชื่อมั่น ในวันที่เหตุผลบอกว่ามันยากเกินไป ความจริงแรงๆ คือ ต่อให้คุณมีเป้าหมายใหญ่แค่ไหน ถ้าคุณอยู่ในวงล้อมของคนมองโลกแง่ร้าย คุณจะไม่มีวันไปถึง พวกเขาอาจไม่ดึงคุณด้วยแรงกาย แต่จะกดคุณด้วยน้ำหนักของความคิดลบทีละน้อย จนวันหนึ่งคุณหยุดวิ่ง เพราะเชื่อว่ามันไม่มีประโยชน์ ถ้าคุณอยากไปให้ไกล คุณต้องเริ่มเลือกคนรอบตัวอย่างจริงจัง เลือกคนที่ทำให้คุณเห็นว่ามีแสง แม้อยู่ในความมืด และเลือกอยู่กับคนที่ไม่เพียงแต่จะเดินไปกับคุณ แต่ยังพร้อมวิ่งเคียงข้างคุณ ในวันที่คุณอยากหยุด สอง คนที่ดึงคุณลง ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน ก็คือคนที่ไม่อยากเห็นคุณไปไกลกว่าที่คุณอยู่ตอนนี้ พวกเขาอาจจะไม่พูดตรงๆว่าอยากประสบความสำเร็จ แต่ทุกการกระทำของเขาคือการถ่วงให้คุณช้าลง หรือหยุดอยู่ที่เดิม บางครั้งพวกเขาอาจทำเป็นห่วง ทำเป็นเตือน แต่จริงๆแล้วมันคือการโยนข้ออ้างให้คุณหยุดพัฒนา ลองนึกภาพคุณกำลังว่ายน้ำไปฝั่งตรงข้าม มีคนหนึ่งเกาะหลังคุณไว้ ทุกครั้งที่คุณพยายามว่ายให้เร็วขึ้น เขาก็กดไหล่คุณลงน้ำเล็กน้อย ไม่ได้จมนะ แต่ทำให้คุณใช้แรงมากขึ้นและไปช้าลง นั่นคือสิ่งที่คนดึงคุณลงทำกับชีวิตของคุณทุกวัน การสังเกตคนแบบนี้ไม่ได้ยาก พวกเขามักเป็นคนที่ไม่ค่อยดีใจกับความสำเร็จของคุณจริงๆ เวลาคุณมีข่าวดี พวกเขาจะเปลี่ยนเรื่อง หรือหาข้อเสียมาแทรก เวลาคุณอยากเริ่มอะไรใหม่ เขาจะบอกว่ามันยาก มันเสี่ยง หรือคุณไม่เหมาะ เขาอาจจะเล่าเรื่องคนที่ล้มเหลวให้คุณฟังซ้ำๆ เพื่อทำให้คุณลังเล บางครั้งพวกเขาก็จะทำให้คุณรู้สึกผิด ที่ทุ่มเทกับเป้าหมายของตัวเอง มากกว่ามีเวลาให้พวกเขา เหตุผลที่เขาดึงคุณลงมีหลายแบบ บางคนกลัวว่าถ้าคุณสำเร็จ คุณจะไม่เหมือนเดิม ไม่อยู่ในระดับเดียวกับเขา บางคนกลัวว่าความสำเร็จของคุณ จะสะท้อนความล้มเหลวของเขาให้ชัดขึ้น และบางคนก็แค่ไม่อยากเห็นใครไปไกลกว่าเขา เพราะมันทำให้เขารู้สึกด้อย คนพวกนี้เหมือนตุ้มน้ำหนักที่ผูกไว้กับบอลลูน ต่อให้บอลลูนพยายามลอยขึ้นสูงแค่ไหน ตุ้มน้ำหนักก็จะดึงมันกลับลงมาอยู่ดี ผลของการคบคนแบบนี้ คือคุณจะค่อยๆหมดไฟโดยไม่รู้ตัว คุณอาจจะเริ่มตั้งเป้าหมายเล็กลง เลือกเส้นทางที่ปลอดภัยเกินไป เพราะกลัวโดนตัดสิน หรือเลิกเชื่อว่าตัวเองทำได้จริง คุณอาจยังเดินไปข้างหน้าอยู่ แต่ความเร็วของคุณช้าลงมาก และสิ่งที่น่ากลัวคือในระยะยาว คุณจะลืมไปแล้วว่า ตัวเองเคยอยากไปไกลกว่านี้ คนสำเร็จรู้ดี ว่าพลังของคนรอบตัวมีผลโดยตรงต่อความก้าวหน้าของเขา พวกเขาจึงเลือกคบคนที่ผลักให้สูงขึ้น ไม่ใช่ดึงให้ต่ำลง พวกเขามองหาเพื่อนและ partner ที่เวลามีปัญหาจะช่วยคิดหาทางแก้ ไม่ใช่ช่วยหาข้ออ้างที่จะหยุด พวกเขาคบคนที่เวลาคุณบอกว่าฝันใหญ่เกินไป เขาจะถามว่าแล้วเริ่มยังไง ไม่ใช่ถามว่าทำไมต้องทำขนาดนั้น ลองนึกถึงเพื่อนที่เวลาคุณบอกว่าอยากวิ่งมาราธอน เขาไม่ได้หัวเราะ หรือบอกว่ามันไกลเกินไป แต่กลับชวนคุณซ้อม ช่วยหาข้อมูลเรื่องรองเท้า ช่วยวางแผนการซ้อม คุณจะรู้สึกว่ามีพลังมากขึ้น ทุกครั้งที่คุยกับเขา นี่คือประเภทของคนที่คนสำเร็จเลือกอยู่ใกล้ เพราะเขาไม่เพียงแต่ไม่ถ่วงคุณ แต่ยังช่วยเติมแรงส่งให้คุณเร็วขึ้น ความจริงแรงๆ คือ ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน ถ้าคุณผูกชีวิตไว้กับคนที่ดึงคุณลง คุณจะไม่มีวันไปถึงจุดที่ควรไป การปล่อยมือจากคนแบบนี้อาจเจ็บ อาจเหงา อาจทำให้คุณรู้สึกผิด แต่ในระยะยาว มันคือการปลดโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นออกจากข้อเท้าของคุณ เพราะชีวิตคุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้ใครถ่วง ชีวิตคุณถูกสร้างมาเพื่อให้คุณลอยขึ้นไป สู่ศักยภาพสูงสุดของตัวเอง และคุณต้องเริ่มเลือกแล้ว ว่าคุณจะใช้แรงทั้งหมดเพื่อต่อสู้กับน้ำหนักที่ถ่วงคุณลง หรือจะปล่อยมันไป แล้วบินขึ้นสู่ที่ที่คุณคู่ควร สาม คนติดนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง คือคนที่ผลักโอกาสออกไปเรื่อยๆ ราวกับเวลาจะมีให้ใช้ไม่หมด พวกเขามักบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยทำ เดี๋ยวค่อยเริ่ม หรือรอให้พร้อมก่อน ทั้งที่ความจริง ความพร้อมไม่มีวันมาถึงแบบที่พวกเขาหวัง การคบคนแบบนี้ เหมือนคุณผูกเรือไว้กับสมอที่ทิ้งลงไปในน้ำ ต่อให้คุณพายแรงแค่ไหน เรือก็ไม่ไปไหน เพราะน้ำหนักที่ถ่วงอยู่ข้างล่าง จะดึงคุณให้ช้าลงโดยไม่รู้ตัว ความน่ากลัวคือพฤติกรรมนี้มันติดต่อกันได้ เหมือนคุณอยู่ใกล้คนที่มองการรอคอยเป็นนิสัย คุณก็จะเริ่มหาข้ออ้างเหมือนเขา เริ่มคิดว่าการเลื่อนออกไปไม่เป็นไร ทั้งที่จริงแล้ว มันกำลังเผาผลาญเวลาและโอกาสที่คุณไม่มีวันได้คืน คุณจะสังเกตคนแบบนี้ได้จากพฤติกรรมที่เหมือนเดิมซ้ำๆ พูดถึงสิ่งที่อยากทำแต่ไม่เคยลงมือ เริ่มทำอะไรนิดเดียวแล้วหยุด หรือเอาเวลาส่วนใหญ่ไปวางแผนแต่ไม่เคยเริ่มจริง พวกเขามักบ่นว่าไม่มีเวลา แต่ความจริงคือเวลามี แค่ถูกใช้ไปกับสิ่งที่ไม่พาไปไหน เหตุผลที่เขาติดนิสัยนี้มีหลายแบบ บางคนกลัวความล้มเหลวจนเลือกไม่เริ่ม บางคนติดความสบายและไม่อยากออกจากพื้นที่ปลอดภัย บางคนหลอกตัวเองว่าการรอคือการเตรียมตัว ทั้งที่ในความจริง มันคือการหลีกเลี่ยงการลงมือ ผลของการคบคนแบบนี้ คือคุณจะค่อยๆปล่อยให้ความฝันของตัวเองเลื่อนไปเรื่อยๆเหมือนกัน คุณจะเริ่มชินกับการบอกตัวเองว่ามีเวลาเหลือเฟือ และเมื่อมารู้ตัวอีกที เวลาก็หมดไปแล้วโดยไม่ได้ทำอะไรสำคัญ คนสำเร็จรู้ดี ว่าการผัดวันประกันพรุ่งคือศัตรูของความก้าวหน้า เพราะความสำเร็จต้องเกิดจากการลงมือซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่การคิดหรือฝันอย่างเดียว คนสำเร็จเลือกคบคนที่มีพลังลงมือ คนที่ไม่รอให้ทุกอย่างพร้อม แต่พร้อมจะเริ่มจากสิ่งที่มี พวกเขาอยู่ใกล้คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องเริ่มเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ พวกเขาคิดแบบนักสร้าง ไม่ใช่นักรอ และนี่คือความต่าง ที่ตัดสินว่าคุณจะไปถึงเป้าหมายเมื่อไหร่ ลองมองเส้นทางของโฮเวิร์ด ชู อดีต ซี อี โอ Starbucks เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมต้นทุนสูง ครอบครัวจนถึงขั้นต้องพึ่งรัฐช่วยเหลือ แต่เขาไม่เคยรอให้สถานการณ์พร้อมก่อนเริ่ม เขาใช้ทุกโอกาสเล็กๆที่ได้เรียนรู้ ลงมือทำ และขยายความฝันของตัวเองจากการเป็นพนักงานขายเครื่องชงกาแฟ จนกลายมาเป็นเจ้าของแบรนด์กาแฟระดับโลก ถ้าเขาผัดวันประกันพรุ่งรอโอกาสใหญ่ เขาคงไม่มีวันที่จะสร้างอาณาจักรสตาร์บัคได้ ความจริงแรงๆ คือ ทุกวันที่คุณผัดวันประกันพรุ่ง คุณกำลังยอมให้ใครก็ไม่รู้ที่ลงมือทำจริงๆ วิ่งแซงคุณไปเรื่อยๆ ความฝันของคุณไม่ได้ตายเพราะคุณล้มเหลว แต่มันค่อยๆตายเพราะคุณไม่เคยเริ่ม ถ้าคุณอยากให้ชีวิตไปข้างหน้า คุณต้องเริ่มเลือกแล้ว ว่าจะอยู่ใกล้คนที่ลงมือทำทันที หรือจะผูกชีวิตไว้กับคนที่ทำให้คุณเชื่อว่าพรุ่งนี้ยังมีเวลา ทั้งที่ความจริงคือ ทุกนาทีที่เสียไป คุณไม่มีวันได้คืน สี่ คนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิต คือคนที่ตื่นขึ้นมาแต่ละวัน โดยไม่รู้ว่ากำลังเดินไปทางไหน เหมือนเรือที่ลอยอยู่กลางทะเลโดยไม่มีเข็มทิศ ต่อให้มีลมพัดแรงแค่ไหน ก็ไม่สามารถไปถึงฝั่งได้ การคบคนแบบนี้ไม่ใช่แค่เสียเวลา แต่คือการเสี่ยงให้ชีวิตคุณหลงทิศไปด้วย เพราะคนไม่มีเป้าหมายจะไม่เข้าใจว่าทำไมคุณต้องพยายาม ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณต้องวางแผน และเขาจะทำให้ความตั้งใจของคุณดูเหมือนเรื่องเกินความจำเป็น คนแบบนี้มักจะดึงคุณให้อยู่ในวงจรเดิมๆวันต่อวัน ใช้ชีวิตเพื่อเอาตัวรอด ไม่ใช่เพื่อสร้างบางสิ่งที่ใหญ่ขึ้น การสังเกตคนไม่มีเป้าหมายทำได้ง่าย พวกเขามักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับสิ่งที่ไม่สร้างคุณค่า เช่นเสพความบันเทิงแบบไร้ขีดจำกัด ตื่นมาโดยไม่มีแผนว่าจะทำอะไร ไม่เคยตั้งเป้าหมายระยะสั้นหรือระยะยาว เวลาพูดถึงอนาคตก็มักตอบแบบเลี่ยงๆ หรือบอกว่าเดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง เหตุผลที่เขาไม่วางแผนชีวิตอาจมาจากการไม่เคยถูกสอนให้เห็นคุณค่าของเป้าหมาย บางคนกลัวผิดหวังถ้าไปตั้งเป้าแล้วทำไม่ได้ บางคนเคยล้มเหลวจนไม่กล้าฝันอีก แต่ทั้งหมดนี้กลายเป็นข้ออ้างให้เขาเลือกอยู่กับที่ ผลของการคบคนไม่มีเป้าหมาย คือคุณจะเริ่มลดความเร็วของตัวเองโดยไม่รู้ตัว เพราะเมื่อคุณพยายามก้าวไปข้างหน้า เขาอาจจะบอกว่าคุณเครียดเกินไป หรือทำให้คุณรู้สึกว่าการพยายามคือการกดดันตัวเองเกินความจำเป็น ความจริงคือคนที่มีเป้าหมายจะเดินในเส้นทางที่ชัดเจนทุกวัน ส่วนคนไม่มีเป้าหมายจะวนอยู่กับเดิม และพาคนรอบข้างวนไปด้วย คนสำเร็จเลือกคบคนที่มีทิศทางในชีวิต เพราะพวกเขารู้ว่าพลังของคนที่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ และทำไปเพื่ออะไรนั้น ส่งผลโดยตรงต่อความสำเร็จ พวกเขามองหาเพื่อนหรือ partner ที่มีความชัดเจนว่าทำไมต้องตื่นทุกเช้า ทำไมต้องลงมือทำซ้ำๆแม้ในวันที่ไม่อยากทำ และพวกเขารู้ว่าทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้เกิดขึ้นจากการตัดสินใจครั้งเดียว แต่เกิดจากการทำสิ่งเล็กๆ อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน ลองจินตนาการว่าคุณตั้งเป้าหมายเรียนรู้สิ่งใหม่วันละหนึ่งชั่วโมง วันแรกคุณอาจไม่เห็นความต่าง วันที่สิบคุณเริ่มเข้าใจมากขึ้น วันที่ร้อยคุณกลายเป็นคนที่มีความรู้และทักษะเหนือกว่าคนทั่วไปที่ไม่เคยเริ่มเลย และเมื่อผ่านไปหลายปี สิ่งเล็กๆที่คุณทำทุกวัน จะกลายเป็นข้อได้เปรียบมหาศาล ในทางกลับกัน ถ้าคุณใช้ทุกวันไปกับสิ่งที่ไร้เป้าหมาย คุณจะตื่นขึ้นมาในอีกห้าปีข้างหน้า แล้วพบว่าทุกอย่างรอบตัวเหมือนเดิม นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนสำเร็จมองเป้าหมายเป็นเหมือนเข็มทิศ เพราะมันบอกพวกเขาว่าทุกวันที่ลงมือทำกำลังพาไปที่ไหน และพวกเขาไม่ยอมให้ใครมาพาออกนอกเส้นทาง คนที่มีเป้าหมายจะตื่นมาด้วยความตั้งใจ คนที่ไม่มีเป้าหมายจะตื่นมาด้วยความเคยชิน และความต่างนี้เมื่อสะสมทุกวัน จะสร้างช่องว่างที่กว้างขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันไกลเกินกว่าที่จะไล่ตามทัน ความจริงแรงๆ คือ คุณไม่มีวันสร้างชีวิตที่ฝันไว้ได้ ถ้าคุณอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่มีฝันและไม่มีเป้าหมาย เพราะพลังของสภาพแวดล้อมนั้นมีผลต่อทิศทางของคุณเสมอ ถ้าคุณอยากไปให้ไกล คุณต้องอยู่ใกล้คนที่รู้ว่าตัวเองกำลังมุ่งไปไหน และพร้อมเดินซ้ำๆทุกวันเพื่อไปถึงจุดนั้น ไม่ใช่คนที่ลอยไปตามกระแส แล้วหวังว่าชีวิตจะดีขึ้นเอง ห้า คนอิจฉาหรือขัดขวางความสำเร็จของคุณ คนอิจฉาหรือขัดขวางความสำเร็จของคุณ ไม่ใช่แค่คนที่ไม่ปรบมือให้ตอนคุณก้าวหน้า แต่คือคนที่ตั้งใจหรือแม้แต่โดยไม่รู้ตัว คอยหาทางทำให้คุณช้าลงหรือหยุดไปเลย พวกเขามองความสำเร็จของคุณเป็นเหมือนกระจก ที่สะท้อนความล้มเหลว หรือการไม่ลงมือทำของตัวเอง จิตวิทยามนุษย์บอกว่าความอิจฉาเกิดขึ้น เมื่อเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่เรารู้สึกว่าคล้ายเรา แต่เขามีบางอย่างที่เรายังไม่มี มันเป็นอารมณ์ที่ผสมระหว่างความนับถือตัวเองต่ำ กับความรู้สึกถูกคุกคามในสถานะทางสังคม และสิ่งที่ตามมาคือแรงจูงใจ ที่จะลดทอนคุณค่าของอีกฝ่าย เพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น ถ้าคุณคบคนแบบนี้ ผลเสียจะคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ พวกเขาอาจไม่โจมตีตรงๆ แต่จะใช้วิธีบั่นทอนทางอ้อม เช่นตั้งคำถามกับความสามารถของคุณในที่สาธารณะ พูดเหน็บแนมที่ทำให้คุณลังเล หรือกระจายความสงสัยให้คนอื่นคิดว่าคุณจะไปไม่รอด และที่อันตรายกว่าคือ คุณจะเริ่มเชื่อในสิ่งที่เขาพูด เมื่ออยู่ใกล้นานพอ ความมั่นใจของคุณจะถูกกัดกร่อนลง จนเหลือแค่เงา คุณจะสังเกตคนแบบนี้ได้จากปฏิกิริยาเล็กๆที่ไม่ตรงกับคำพูด เช่นเวลาคุณเล่าข่าวดีสีหน้าของเขาไม่สว่างขึ้นจริง เขาอาจยิ้มแต่ตาไม่ยิ้ม หรือรีบเปลี่ยนเรื่อง เวลาคุณเจอปัญหา เขาจะไม่ช่วยหาทางออก แต่จะพูดในเชิงว่าเห็นไหมว่า มันไม่ work ตั้งแต่แรกแล้ว เหตุผลที่พวกเขาทำแบบนี้ มีรากมาจากความรู้สึกว่าถ้าคุณไปไกลกว่า เขาจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังหรือถูกเปรียบเทียบ และในมุมของจิตใจ การขัดขวางคนอื่นทำให้เขารู้สึกได้อำนาจ กลับคืน มีข้อมูลวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคนที่พบว่า คนเรามักจะรู้สึกอิจฉาคนใกล้ตัวมากกว่าคนที่ห่างไกล เช่นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนสนิท หรือคนในครอบครัว เพราะเรามองว่าพวกเขาเริ่มต้นจากจุดที่ใกล้เคียงกัน แต่ทำไมเขาถึงไปได้ไกลกว่าเรา งานวิจัยยังพบว่าความอิจฉาแบบนี้ มักนำไปสู่พฤติกรรมขัดขวาง มากกว่าการสร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งอธิบายได้ว่าทำไมหลายคนที่คุณคิดว่าเป็นเพื่อน กลับเป็นคนที่อยากเห็นคุณหยุด มากกว่าประสบความสำเร็จ คนสำเร็จรู้ดีว่าการอยู่ใกล้คนที่อิจฉาหรือขัดขวางคุณ คือการเอาตัวเองเข้าไปในสนามรบที่มองไม่เห็น พวกเขาเลือกคบคนที่ไม่กลัวความสำเร็จของคนอื่น แต่กลับมองว่ามันเป็นแรงผลักให้ตัวเองโตขึ้น พวกเขามองหาเพื่อนและ partner ที่กล้าฉลองให้กับชัยชนะของคนอื่นเหมือนเป็นของตัวเอง และไม่รู้สึกว่าการที่คนอื่นก้าวหน้าคือการที่ตัวเองถอยหลัง ความจริงแรงๆ คือ ถ้าคุณอยู่ใกล้คนที่อิจฉา ความสำเร็จของคุณจะไม่ใช่เรื่องน่ายินดี แต่จะกลายเป็นภัยคุกคามในสายตาเขา และเขาจะทำทุกวิถีทาง เพื่อดึงคุณลงมาให้เท่ากับหรือแย่กว่าเขา การปล่อยให้คนแบบนี้อยู่ในวงจรชีวิตคุณ คือการยอมให้ใครบางคนมีสิทธิ์แตะต้องพวงมาลัยของเรือ ที่คุณกำลังขับไปสู่ฝั่งฝัน จิตวิทยาการเติบโตบอกว่า เราซึมซับทัศนคติของคนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด ถ้าคุณอยู่ใกล้คนที่เชื่อว่าความสำเร็จของคนอื่นคือภัย คุณก็จะเริ่มมองโลกแบบเดียวกันโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณอยู่ใกล้คนที่เห็นว่าความสำเร็จของเพื่อน คือการพิสูจน์ว่ามันทำได้ คุณจะเริ่มมองว่าทุกความสำเร็จรอบตัว คือหลักฐานว่าเส้นทางข้างหน้ามีจริง สุดท้ายแล้วความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องของความสามารถหรือความขยัน แต่มันเกี่ยวข้องกับการเลือกสภาพแวดล้อมทางจิตใจอย่างรอบคอบ ถ้าคุณเลือกอยู่ใกล้คนที่พร้อมขัดขวาง คุณกำลังวิ่งแข่งพร้อมมีคนจับข้อเท้าไว้ แต่ถ้าคุณเลือกอยู่ใกล้คนที่ผลักดัน คุณกำลังวิ่งพร้อมมีแรงส่งจากข้างหลัง ทุกก้าวที่ลงบนสนามชีวิต ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่องสมองไม่หยุดโตด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ